วันนี้ตั้งโต๊ะพามาเที่ยวเจษฎาฟาร์มราชบุรีกันครับ ดังนั้นวันนี้ตั้งโต๊ะเราเลยขอนำเครื่องปรุงตากิโลทอง มาเป็น mission ให้ทางฟาร์มได้ทำอาหารให้เราได้กินกันนะครับ จะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
แม่ วันนี้ฮะขี่ม้าไปราชบุรีครับจะไปฟาร์มวัวแห่งหนึ่งครับฟาร์มเนี้ยบอกว่าเป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดของราชบุรี แล้วก็เป็นเกษตรกรที่สามารถทำรายได้นะครับจากการขายวัวนะฮะเรียกว่าเดือนหนึ่งอ่ะหลายหลายล้านบาท โอ้โหมาอย่างเท่เลย ดึงเบรกมือ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
ับสวัสดีครับ มาแล้ว
ไม่กล้าปล่อย
<laughs> เอาพี่แม็กเข้าไปเลยครับ
โอ้โห
โหวันนี้
ตัวนี้สวยงามมากสวัสดีครับพี่อาร์มครับ
ขี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับอาราชาสวัสดีครับ ครับผมโอเคเด็กน้อย
โอ้โห ชื่ออะไรครับตัวนี้ครับ
พลายราชาบุรีครับนี่
พายราชาบุรี
หนึ่งไฮไลท์คนนั้นชื่อควานสายฟ้าครับผมใช่ไหม
ไฟฟ้าไม่กลัวช้างเลยครับ
สายฟ้าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ โอ้โหนี่ก็คือครอบครัวพี่อาร์มหมดเลย
ครอบครัวครับเป็นลูกชายครับภูเบศนะเป็นครูสอนขี่ม้าครับผมนะฮะ
ภูเบศสวัสดีครับ นี่ก็คือพี่อาร์มนะครับที่เราได้คุยไว้เมื่อกี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
นี่คือสุดยอดเกษตรกรนะครับในยุคนี้เลยนะครับ
ครับ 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 ยุค 4.0
4.0 วันนี้เราอยู่กันที่
เจษฎาฟาร์มราชบุรีครับนะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์คนไทยทั้งชาติมั้งครับ <laughs> ลุยครับ
ไปตามมาครับ โอ้โหรับด้วยช้างม้าวัวควาย
วันนี้ตั้งโต๊ะพามาเที่ยวเจษฎาฟาร์มราชบุรีกันครับ ที่นี่มีสถานที่ซ้อมขี่ม้า มีโชว์ช้าง และการทำฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆ เหมือนเราทะลุมิติไปในโลกเวสเทิร์นคาวบอยเลยทีเดียว ที่สำคัญยังมีอาหารหลากหลายสไตล์ในเจษฎาฟาร์มคาเฟ่ปรุงอาหารโดยเชฟใหญ่อย่างคุณแม่นวพรหรือคุณแม่ของคุณอาร์มนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ตั้งโต๊ะเราเลยขอนำเครื่องปรุงตากิโลทอง มาเป็น mission ให้คุณแม่ได้ทำอาหารให้พวกเราได้ทานกันครับ จะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน ไปดูคุณแม่โชว์ฝีมือกันเลยครับ เมนูแรกผัดพริกแกงเผ็ด เผ็ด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 เนื้อปลากระเบน วัตถุดิบในการทำเนื้อปลากระเบน พริก กระชาย ใบมะกรูด พริกไทยเม็ด น้ำปลา น้ำกะทิ ใบมะกรูดซอย พริกแกงเผ็ด ตากิโลทอง มาดูขั้นตอนวิธีการทำ อันดับแรกคุณแม่ไม่รีรอ บรรจงโขลกพริกโขลกกระเทียม นำไปคั่วกับพริกแกงเพื่อเพิ่มรสเผ็ดจัดจ้าน ต่อมาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเลยจ้า ใส่น้ำมัน อัญเชิญพริกแกงที่โขลกแล้ว ลงไปผัดผัดผัด ขยี้ ขยี้ ขยี้พริกแกงให้หอม แล้วโยนปลากระเบนชิ้นบึ้มใส่ลงในกระทะได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเทกะทิตามไปติดๆ ฟังเสียงไอจามของทีมงานแล้วเป็นข้อพิสูจน์ความหอมของพริกแกงได้เลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บสักหน่อย น้ำปลาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง เพิ่มสีสันด้วยมะเขือพวง ปลากระชาย พริก พริกไทยดำ ช่วยเพิ่มความเร่าร้อนให้ผัดพริกของเรา เพิ่มความหอมด้วยการโรยใบมะกรูดหั่นซอย สุดท้ายจ้ำมือผัดผัดผัดกันต่ออีกสักนิด คลุกเคล้าให้วัตถุดิบทุกอย่างนั้นเข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักใส่จานสวยๆพร้อมกินได้เลย และนี่คือผัดเผ็ดปลากระเบน เมนูต่อไป แกงเขียวหวานไก่ วอนคุณแม่นวพรทำครับ ขอบคุณครับ วัตถุดิบในการทำ เนื้อไก่ เลือดไก่ มะเขือพวง หน่อไม้ ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า น้ำกะทิ ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้ เครื่องแกงเขียวหวานตากิโลทอง ขั้นตอนการทำ เทน้ำกะทิลงในกระทะ ตามติดด้วยเครื่องแกงเขียวหวานที่เตรียมไว้ จากนั้นออกแรงคน คน คน ให้เครื่องแกงแตกมันส่งกลิ่นหอม เติมความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึง ปล่อยไก่ไปว่ายในเครื่องแกงเลย จากนั้นก็ผัดผัด ทิมทิม จิ้มจิ้ม จนไก่สุกกำลังดี แล้วเติมน้ำปลา สาดน้ำสต๊อกเพิ่มซะหน่อย เทหน่อไม้เพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสให้แกงของเรา จากนั้นเติมน้ำสต๊อกไปอีก1 จัดไปอีก2 ยังไม่พอ ไปอีก3 นาทีนี้เลือดไก่ต้องลง มะเขือพวงต้องตามลงไปติดๆ พริกชี้ฟ้าเพิ่มความฉูดฉาด ฟาดหัวกะทิเข้าไปอีกให้มันเข้มข้น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อย แต่คุณแม่ขอเคาะรสชาติ เช็คคุณภาพก่อนเสิร์ฟ ก่อนปิดท้ายด้วยใบโหระพาและใบมะกรูด เพิ่มสีเพิ่มกลิ่นเข้าไปอีก เคี่ยวไปจนเข้าเนื้อ สีสันดูน่ารับประทาน ก็ถือเป็นอันเสร็จ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้ว แกงเขียวหวานไก่วอนคุณแม่นวพรทำ ทำ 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 ทำเสร็จสรรพก็ยกสำรับพร้อมเสิร์ฟ มีทั้งแกงเผ็ดปลากระเบน แกงเขียวหวานไก่สูตรฝีมือคุณแม่ มีไข่เจียวร้อนๆแถมมาให้ด้วย บอกเลยว่าครบจบฟินแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีโจทย์ให้กับทางฟาร์มของเราได้ทำอาหารค่อนข้างจะหินนะครับนะเพราะวันนี้เป็นเมนูพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกผัดเผ็ดมาวันนี้แม่ครัวไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผู้ผลิตหรือ production ยอดเยี่ยมของทางฟาร์มของเราก็คือคุณแม่ผมนั่นเองนะครับคุณแม่นวพรสิงโตวันนี้ทำอาหารรสเลิศให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทางทีมงานของพี่ปีเตอร์ได้ลองริมชิมรสกันวันนี้ก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้ลองดูนะครับเรื่องเครื่องของแกงเขียวหวานหลายๆคนคิดว่าง่ายแต่วันนี้ครับเป็นเมนูเก่าแก่ที่อยู่คู่กับครัวไทยมานานนับร้อยปีนะครับนะแล้วก็วันนี้นะครับอีกหนึ่งเมนูก็คือพริกแกงที่เราได้มาจากเครื่องผัดเผ็ดนะครับวันนี้คุณแม่ก็เลยปรุงรสมาเป็น ผัดเผ็ดปลากระเบนนะครับรสชาติอันโอชะนะครับจะนัวจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองริมชิมรสอาหารอันโอชะกันครับไปลองเลยครับ
ก็ต้องมาลองนะครับอาหารของเจษฎาฟาร์มจะอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่เลย เข้มข้นสุดๆครับ รสชาติเข้มข้นครับ สวัสดีครับ อะไรอ่ะ เป็นการกินข้าวที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต แกงเกือบกระจุยอะเมื่อกี้ตื่นเต้นดีสนุกดีครับบรรยากาศใหม่ กินต่อ เมื่อกี้ทำอะไรอยู่นะเมื่อกี้ทำอะไรอยู่นะ
ได้เห็นกันไปแล้วกับโชว์น้องช้างพลายราชาบุรี น้องเดินลอดประตูมาโชว์กันกลางร้านแบบใกล้ๆ พี่ปีเตอร์ถึงกับอึ้งไปไม่เป็นเลย เรียกว่ากินไปดูน้องไปไม่มีเบื่อ แถมอาหารรสมือแม่นวพร มันก็ไม่ใช่มื้อธรรมดาธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วยังมีบรรยากาศฟาร์มเป็นพื้นหลังของวันนี้ มันก็จะเป็น the best day สำหรับการพักผ่อนมากๆ หากท่านใดต้องการมาเที่ยวที่เจษฎาฟาร์มราชบุรี สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปเราก็มีกระเช้าเครื่องปรุงตรากิโลทองมามอบให้กับคุณอามไว้ใช้เพิ่มความอร่อยต่อไปนะครับ